เวลากรรมบังนี่มันโง่ทุกคนเลยว่ะ หลวงปู่ศุข เมตตาเตือนสติ แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น เวลาที่กรรมไม่ดีมาส่งผล หรือที่เรียกว่ากรรมบัง เป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดแล้วของชีวิต บางคนเสียผู้เสียคน ทำอะไรผิดพลาดไปหมด หรือตัดสินใจผิดๆจนชีวิตพินาศ หรือแม้แต่ทำอะไร ก็ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง หรือแม้แต่ไม่รู้ตัว อาจจะพลิก วูบเดียวจบ ครูบาอาจารย์ท่านเตือนไว้ตลอด ไม่ว่ากรรมดี บุญจะส่งผล หรือกรรมไม่ดีเข้าส่งผล หรือกรรมบัง ท่านสอนเสมอให้มีสติ ซึ่งสำคัญมากๆ สติที่ดีจะวางใจเป็นกลาง รู้เท่าทันกรรม ไม่ประมาท รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ที่ดีที่ชั่ว ก็แค่นั้นเอง มาแล้วก็ผ่านไป สติที่ดีคืออยู่กับปัจจุบัน กรรมเก่าแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เท่ากรรมปัจจุบันในชาตินี้ ไม่ประมาทในกรรม ละบาป เลิกทำกรรมชั่วให้มากที่สุด หมั่นเติมบุญกุศลของตนไม่หยุดยั้ง ฝึกสติ ฝึกใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ สติมาจากการทำสมาธิ การสวดมนต์ก็ช่วยได้ เป็นการฝึกแบบง่ายๆ การสวดมนต์เป็นการน้อมจิตให้จดจ่อกับบทสวดมนต์ ซึ่งทำให้จิตมีสมาธิในระดับหนึ่ง การสวดมนต์ก็เป็นเหตุและปัจจัยหนึ่งในการบรรลุธรรม มีสติยับยั้ง ละอายและเกรงกลัวต่อบาป เข้าใจในบุญ แสวงหาปัญญาธรรม เพื่อจะได้เข้าใจโลกเข้าใจธรรม ไม่โง่ไม่หลง ไม่ว่าบุญจะส่ง หรือกรรมเก่าจะบัง ก็ไม่มีโง่อีกต่อไป โอวาทธรรม หลวงปู่ศุขเกสโล วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท